สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอฟ ดี บอลไทย คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับทีมสลังงอ เอฟ ซี ทีมในศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกที่ต้องลงแข่งขันกับทีมเมืองทองยูไนเต็ดตัวแทนสโมสรจากประเทศไทยในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกทู สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในรอบแบ่งกลุ่ม เรามาดูกันว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมสลังงอ เอฟ ซี สโมสรดังจากศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกา เจ้าของฉายายักษ์แดงแห่งมาลายา เป็นสโมสรที่ตั้งอยู่ในเมืองชาอาลัม รัฐสลังงอของประเทศมาเลเซีย ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หรือกว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีที่แล้ว ก่อตั้งขึ้นมาในชื่อสมาคมฟุตบอลลีกของรัฐสลังงอ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมฟุตบอลสลังงอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจะรวมทีมกับ พี เค เอ็น เอส เอฟ ซี และกลายมาเป็นสลังงอ เอฟ ซี ในปัจจุบัน โดยมีรังเหย้าชื่อว่าชาลัมสเตเดียมที่มีความจุเต็มมากกว่า แปดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นั่ง แต่เนื่องจากการปิดปรับปรุงยาวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ทำให้ณปัจจุบันทางด้านของทีมต้องย้ายมาใช้งานสนามเปตาลิงจายาสเตเดียมที่มีความจุประมาณ หนึ่งหมื่น ที่นั่งแทน โดยสโมสรสลังงอ เอฟ ซี เป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในมาเลเซีย หลังเป็นทีมที่คว้าถ้วยมาแล้วกว่า หกสิบเอ็ด ถ้วยแชมป์ โดยแบ่งเป็นแชมป์ลีกมาเลเซีย หก ครั้ง แชมป์ดิวิชั่น สอง ของมาเลเซีย สอง ครั้ง แชมป์มาเลเซีย เอฟ เอ คัพ ห้า ครั้ง แชมป์มาเลเซียคัพ สามสิบสาม ครั้ง แชมป์มาเลเซีย เอฟ เอฟ เอ็ม คัพ เจ็ด ครั้ง และมาเลเซียชาริตี้คัพอีก แปด ครั้ง และยังมีรองแชมป์สโมสรเอเชียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกหนึ่งสมัยอีกด้วย และจำนวนแชมป์ที่มากมายขนาดนี้ทำให้เคยมีการคว้าดับเบิลแชมป์มาแล้วถึง สาม ครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองพันเก้า และคว้าทริปเปิลแชมป์อีกหนึ่งครั้งในปี สองพันห้า โดยณปัจจุบันนั้นทางด้านของทีมสลังงอ เอฟ ซี ได้ใช้บริการเฮดโค้ชอย่างทางด้านของนิซัมบินจามิลกุนซือชาวมาเลเซียวัย สี่สิบสี่ ปี โดยนิซัมบินจามิลนั้นเป็นอดีตนักฟุตบอลที่เล่นให้กับหลายทีมในลีกมาเลเซีย ไล่ไปตั้งแต่สโมสรสลังงอ เอฟ ซี พี เค เอ็น เอส เอฟ ซี เนกิเซมบิลัน เอฟ ซี และโปตอน เอฟ ซี รวมถึงเคยติดทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่มาด้วยสมัยยังค้าแข้งอยู่ ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะแขวนสตั๊ดในปี สองพันแปด เนื่องจากอาการบาดเจ็บและหันมารับงานกุนซือครั้งแรกกับทีม เอส พี เอ เอฟ ซี ในลีกสมัครเล่นตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก่อนจะพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะแชมป์มาเลเซีย เอฟ เอ เอ็ม ลีกในปี สองพันสิบสอง และขึ้นไปเล่นในมาเลเซียพรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกสองของมาเลเซียได้สำเร็จในปี สอง พันสิบสาม ก่อนจะถูกดันขึ้นไปรับงานประธานเทคนิคในปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะไปรับงานกุนซือกับสโมสร แอล เอเชีย ออลสตาร์ ในปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะมารับงานคุมทีมฟุตบอลมหาลัยมาเลเซียในปี สองพันสิบหก ก่อนที่ในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นจะออกมาเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ที่เฟลด้ายูไนเต็ดทำอยู่หนึ่งปีก่อนจะถูกดันขึ้นมาเฮดโค้ชเต็มตัวลุยศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า จนถึงฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะได้มารับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่ที่สลังงอร์ เอฟ ซี โดยเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยของไมเคิลไฟเทอร์ไบเนอร์ในครึ่งฤดูกาลแรกก่อนจะได้รับงานกุนซือชั่วคราวต่อด้วยการเป็นผู้ช่วยของตันเชงโฮอีกหนึ่งปีจนกระทั่งเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวถูกดันขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชเต็มตัวลุยศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มาตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันโดยเขานั้นมีสถิติคุมสลังงอร์ เอฟ ซี รวมสมัยที่เขานั้นเป็นกุนซือรักษาการด้วยเขามีสถิติลงคุมทีม ยี่สิบ นัด ชนะ สิบเอ็ด นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป เจ็ด นัด แต่ว่าถ้าหากนับเฉพาะในฤดูกาลปัจจุบัน เขาคุมทีมไปทั้งหมด สิบห้า นัด ชนะ สิบ นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สี่ นัด ยิงได้ สามสิบเก้า ประตู และเสียไป ยี่สิบสาม ประตู และแผนการเล่นที่เขามักจะใช้ส่วนใหญ่นั้นเป็นระบบ สี่ สาม สาม ในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมสลังงอร์ เอฟ ซี นั้น ในชุดใหญ่ประกอบด้วยผู้รักษาประตู สาม คนไล่ไปตั้งแต่หมายเลขหนึ่ง เป็นทางด้านของไครูฮัสซันคาลิดผู้รักษาประตูวัย สามสิบสี่ ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นไป สอง นัดเสียไป สอง ประตู และเคยติดทีมชาติมาเลเซียไปมากถึง สิบห้า นัดด้วยกัน คนต่อมาคือหมายเลข ยี่สิบ เป็นทางด้านของอาซิมอัลอามินผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสอง ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัดเสียไป สอง ประตูในฤดูกาลนี้และเก็บคลีนชีทไปได้ หนึ่ง คลีนชีท มาที่หมายเลข ยี่สิบสาม เป็นทางด้านของซามูเอล ซัมเมอร์วิล ผู้รักษาประตูวัย สามสิบ ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม และลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดเสียไป สิบสาม ประตู และเก็บได้ สี่ คลีนชีท มาต่อกันที่กองหลังอีก สิบสอง คนประกอบด้วยทางด้านของหมายเลขสอง เป็นทางด้านของเควนตินเจิง แบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัดทำไป หนึ่ง ประตู และเคยติดทีมชาติมาเลเซียไปแล้วทั้งหมด เก้า นัด มาที่คนต่อมาเป็นหมายเลขสี่ ทางด้านของไอมันฮาคิมี เซนเตอร์แบ็กวัย สิบเก้า ปีชาวมาเลเซีย มากันที่หมายเลข สิบสี่ เป็นทางด้านของซิกกี้คาริลี แบ็คขวาวัย ยี่สิบสอง ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัดทำไป หนึ่ง ประตู มาต่อกันที่หมายเลข สิบแปด เป็นทางด้านของจิมมี่คูไซมี่พาย เซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบ ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง นัดในฤดูกาลนี้ แต่ว่าเขานั้นเคยติดทีมชาติมาเลเซียไปทั้งหมด เก้า นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่งเป็น หนึ่ง แอสซิสต์ในการพบกับทีมชาติไทยในเกม Kings Cup เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ในนัดที่เรานั้นแพ้จุดโทษให้กับมาเลเซียไป มาดูทางฝั่งของผู้เล่นหมายเลข สิบเก้า เป็นทางด้านของรูเวนติลาน เวนกาเดซาน แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสาม ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง นัด และเคยถูกเรียกติดทีมชาติมาเลเซียไปถึง เก้า นัด ทำไป สอง แอสซิสต์ด้วยกัน และเป็นคนทำแอสซิสต์ในศึกบอล เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ในนัดที่พบกับทีมชาติไทยที่มาเลเซียนั้นเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์อีกด้วย แต่มาต่อกันที่กองหลังคนต่อมาก็ผมเป็นทางด้านของหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เป็นทางด้านของซาฟูวานบาฮารุดดิน เซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบสอง ปี เป็นกัปตันทีมของสลังงอ เอฟ ซี โดยเขานั้นในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบสี่ นัด ทำไป สาม ประตู และเคยติดทีมชาติมาเลเซียไปมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นัด ทำไป สิบสาม ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ มาต่อกันที่หมายเลข ยี่สิบสอง เป็นทางด้านของฟัสลี่มัสลาน แบ็กซ้ายวัย สามสิบ ปีชาวมาเลเซีย โดยการนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด สิบ นัด และเคยติดทีมชาติมาเลเซียไปถึง สิบเก้า นัดเลย มาต่อกันที่ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบเก้า เป็นทางด้านของฟาอิสอาร์เมอร์ เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวมาเลเซีย โดยในฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง นัดด้วยกัน มาต่อกันที่หมายเลข สามสิบ เป็นทางด้านของไรมี่แชมซู แบ็คขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวมาเลเซีย มาต่อกันที่หมายเลข สี่สิบสี่ เป็นทางด้านของชารุนาซีม เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ มาต่อกันที่หมายเลข ห้าสิบห้า เป็นทางด้านของฮาริดไฮคาว เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตู มาต่อกันที่หมายเลข เก้าสิบสอง เป็นทางด้านของอูมาเบก เอชมูโรดอฟ เซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบเอ็ด ปีชาวอุซเบกิสถาน โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัดทำไป หนึ่ง ประตู และเจ้าตัวนั้นยังเคยติดทีมชาติอุซเบกิสถานถึง สามสิบสอง นัด และเคยลงเล่นพบกับทีมชาติไทยมาก่อน สอง ครั้งในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ และในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ที่เฉือนเอาชนะไทย สองประตูต่อหนึ่ง และยังคงเป็นเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญของอุซเบกิสถานมาถึงปัจจุบันอีกด้วย มาต่อกันที่กองกลางมีทั้งหมด เก้า คน ไล่ไปตั้งแต่ทางด้านของหมายเลขหก เป็นทางด้านของนูอาเลน กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด สิบสี่ นัดทำไป สอง แอสซิสต์ และเจ้าตัวนั้นยังเคยเป็นอดีตทีมชาติเยาวชนของทีมชาติฟินแลนด์อีกด้วย เดี๋ยวมากันที่หมายเลขแปดเป็นหน้าของนูอัลลาวับเดกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวจอร์แดน โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดทำไป สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติจอร์แดนไปมากถึง สี่สิบเจ็ด นัดทำไป สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ และยังคงเป็นแข้งตัวหลักของทีมชาติจอร์แดนจนมาถึงปัจจุบัน มาต่อกันที่หมายเลข สิบ เป็นทางด้านของมูคารีอัชมาลกองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด เจ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ต่อมาเป็นทางด้านของหมายเลข สิบหก เป็นทางด้านของโยอันดรีโอลอสโก กองกลางตัวรุกวัย สามสิบสาม ปีชาวเวเนซุเอลา โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ โดยเขานั้นเคยติดทีมชาติเวเนซุเอลาไปมากถึง ยี่สิบห้า นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์เลยทีเดียว คนต่อมาก็คือทางด้านของหมายเลข ยี่สิบสี่ เป็นทางด้านของอเล็กซ์อาเจียกวากองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวกานา โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด แปด นัดทำไป หนึ่ง แอสซิสต์มาต่อกันที่หมายเลข สี่สิบสาม เป็นทางด้านของไซเฮียบินบาซากองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีชาวมาเลเซีย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด เจ็ด นัดด้วยกัน คนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด เป็นทางด้านของไฮคาวฮาคิมีกองกลางชาวมาเลเซียวัย ยี่สิบ ปี มาต่อกันที่หมายเลข เจ็ดสิบหก เป็นทางด้านของอิสวันยุสลันกองกลางวัย ยี่สิบ ปีชาวมาเลเซีย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด สอง นัด และเคยติดทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่มาแล้ว มาที่หมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด เป็นทางด้านของอาลิฟไฮคาวกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวมาเลเซีย โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัดทำไป หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ เรามาต่อกันที่กองหน้าอีก หก คนประกอบด้วยทางด้านของผู้เล่นหมายเลข เจ็ด ทางด้านของไฟซาลฮาลิม ปีกซ้ายวัย ยี่สิบหก ปีชาวมาเลเซีย โดยเขานั้นลงเล่นไป สาม นัดในฤดูกาลนี้ เขานั้นได้รับโอกาสลงสนามน้อยเพราะเพิ่งฝืนตัวจากอาการบาดเจ็บหลังเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าตัวนั้นโดนคนร้ายสาดน้ำกรดใส่ทำให้ต้องใช้เวลาฟื้นตัว ซึ่งณปัจจุบันนั้นเขามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นมากและกลับมาลงสนามได้แล้ว จากการลงมาเป็นตัวสำรองใน สาม นัดหลังสุดที่ผ่านมา ซึ่งเขาเคยติดทีมชาติมาเลเซียไปทั้งหมด สามสิบสี่ นัด ทำไป สิบห้า ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ และเคยลงเล่นกับทีมชาติไทยใน Kings Cup ปี สองพันยี่สิบสอง และ เอ เอฟ เอฟ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ชนะไทย หนึ่งศูนย์ ซึ่งในเกมวันนั้นเจ้าตัวก็เป็นคนทำประตูโทในเกมวันนั้น และในเกมถัดมาที่บุกไปแพ้ สามศูนย์ เจ้าตัวเป็นคนสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติมาเลเซียอีกด้วยและเจ้าตัวนั้นยังเคยยิงใส่ทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่ง ลูกในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่นัดนั้นเสมอกันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสามไปแบบสุดมัน มาต่อกันที่ผู้เล่นหมายเลข เก้า เป็นหน้าของรอนนี่ เฟอร์นันเดส กองหน้าวัย สามสิบสาม ปี ชาวชิลี โดยเขานั้นในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ด นัด ทำไป เจ็ด ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และเคยติดทีมชาติชิลีไปถึง ห้า นัดด้วยกัน มาต่อกันที่หมายเลข สิบเอ็ด เป็นทางด้านของอาวิน ฟอร์เตส ปีกขวาชาวเคปเวิร์ดวัย สามสิบ ปี โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด สิบสี่ นัด ทำไป เก้า ประตูอีก หนึ่ง แอสซิสต์ ซึ่งนำดาวซัลโวของทีมณขณะนี้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเป็นคนหนึ่งที่น่าจะรู้จักฟุตบอลไทยเป็นอย่างดี เพราะเจ้าตัวเคยเล่นอยู่กับราชบุรี เอฟซี ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกมาแล้ว และเคยติดทีมชาติเคปเวิร์ดไปทั้งหมด หนึ่ง นัดด้วยกัน และคนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข สิบเจ็ด แต่เป็นทางด้านของดานิเอล อัสลี ปีกซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวมาเลเซีย โดยในฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง นัดด้วยกัน และคนต่อมาคือทางด้านของหมายเลข สามสิบเอ็ด แฮร์รี่ เดนิส ปีกขวาวัย ยี่สิบ ปีชาวมาเลเซีย มากันที่นักเตะคนสุดท้ายของทีม เป็นทางด้านของหมายเลข เก้าสิบ อาลี ออลวาน กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวจอร์แดน โดยฤดูกาลนี้นั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่ง นัดทำไป หนึ่ง ประตู เพราะว่าเขานั้นเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเป็นนักเตะใหม่ในช่วงตลาดเลขสองของทีม โดยทางด้านของตัวของออลวานนั้นเคยติดทีมชาติจอร์แดนไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัด ทำไป สิบสอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ และตัวเขานั้นเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติจอร์แดนในชุดรองแชมป์ฟุตบอลเอเชียนคัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอีกด้วย เรามาดูทางฝั่งผลงานในปัจจุบันของทีมสลังงอ เอฟ ซี กันบ้าง ตอนนี้ทีมรั้งอยู่อันดับที่สองของศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยเขานั้นลงเล่นไปทั้งหมด สิบ นัด ชนะ เจ็ด นัด เสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ไป สอง นัด ทำได้ ยี่สิบ ประตูเสีย แปด ประตูมี ยี่สิบสอง คะแนน คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างยาโฮดารุทาซิม สาม คะแนนส่วนในฟุตบอลถ้วยในศึกมาเลเซีย เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งแข่งขันจบกันไปในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา พวกเขานั้นได้รองแชมป์หลังจากแพ้ยาโฮดารุทาซิมไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศ สถิติในการลงเล่นในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกของทีมสลังงอ พวกเขาไม่เคยลงเล่นในรายการนี้มาก่อนหลังจากเปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้ แต่ในอดีตในรายการเอเชียนคลับแชมเปี้ยนชิพ สลังงอเคยลงเล่นมาแล้วถึง สาม ครั้ง โดยครั้งแรกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเขาเคยไปถึงรอบชิงชนะเลิศมาแล้ว แต่น่าเสียดายที่ในรอบชิงชนะเลิศ พวกเขาไปแพ้ให้กับ อาร์ พี เอล เทลอาวีฟ ทีมในลีกอิสราเอลไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อด้วยในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก พวกเขาจบลงที่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง พวกเขาจบลงที่รอบแรก และในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขาไปถึงเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนในรายการ เอ เอฟ ซี คัพนั้น พวกเขาเคยลงแข่งขันทั้งหมด ห้า ครั้ง ในปี สองพันหก จบรอบ แปด ทีมสุดท้าย และในปี สองพันสิบสาม จบรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนที่เหลืออีก สาม ครั้งในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก พวกเขานั้นจบลงที่รอบแบ่งกลุ่มทั้ง สาม ครั้ง ส่วนผลงานของสลังงอ เอฟ ซี ในการเจอกับสโมสรจากประเทศไทย พวกเขาเคยลงดวลไปทั้งหมด สี่ นัด เป็นการพบกับทีมธนาคารกรุงเทพในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพแชมเปี้ยนชิพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในครั้งนั้นพบกันในรอบที่สอง นัดแรกสลังงอเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนบุกไปยันเสมอในบ้านธนาคารกรุงเทพ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลรวมสองนัดชนะได้เข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มก่อนที่ในปีนั้น พวกเขาจะทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่สุดท้ายไปแพ้นัดชิงชนะเลิศกับทางด้านของอาร์ เอล เทลอาวีฟ ส่วนทางฝั่งของอีกครั้งหนึ่งเป็นนัดที่พวกเขานั้นพบกับทีมการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกบอลเอเชียนคัพแชมเปี้ยนชิพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ในรอบคัดเลือก โดยสลังงอเอาชนะไปได้ทั้งเหย้าและเยือนเลยด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งสองเกม จึงทำให้ทีมสลังงอเวลาเจอกับสโมสรตัวแทนจากไทยนั้น พวกเขาไม่เคยแพ้เลย โดยชนะไปถึง สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดและไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวและทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมสลังงอ เอฟ ซี ทีมในศึกมาเลเซียซูเปอร์ลีกที่ต้องลงดวลกับทีมเมืองทองยูไนเต็ดในศึกฟุตบอล เอ ซี แอล ทู นะครับผม โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทางนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ